สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมจ่านาจคนเดิมนะครับนะบอกกลางๆเนี่ยก็จ่านาจคนเดิมนะครับ มีช่องทาง ทาง Facebook นะครับ นะเป็นช่องทางเกษตรนะครับ นะครับชุมชนการเกษตรที่ยั่งยืนตำบลชีบนนะครับ โอ้ก็ลองเฮ็ดเบิงนะครับลองเฮ็ดคลิปเบิงนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ นะครับอยู่จังหวัดนราธิวาส นะครับโอ้จังหวัดนราธิวาสนี่พื้นที่เพิ่นก็ เป็นป่าไม้หลาย นะครับหลายเติบนะครับ นะต้นไม้ต้นไรอย่างก็โอ้หลาย นะครับนานี่เดือน เจ็ดเดือนแปดนี่เดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยเพิ่นที่หาผึ้งนะครับผึ้งหลวง หั่งไงหั่งไงปันกระดงครับ นะหัวน้ำหัวบักไงครับ โอ้เพิ่นก็ได้กัน หลายพอสมควรนะครับนะถ้าบ่มีการเผาไม้เผาป่า นะก่อนหน้านี้ประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยมันมีไฟไหม้ป่าผุนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้ พวก ผึ้งนะครับพวกผึ้งต่างๆผึ้งมิมต่างๆนี่มันบ่ค่อยเฮ็ดหั่งเท่าใด นะครับ นะ มื้อนี้ผมก็สิมานะครับเว้าเรื่อง การความคิดเกี่ยวกับการเกษตรนะครับการเกษตรโอ้ก็มีความคิดมักนะครับสมัยเด็กน้อยนี่ อยากมีรถ ฉายหนังนะครับอยากมีเทค แหมวงคันไทยไหม นะครับวงคันไทยนะเทคไหม มันเท่ขนาดเดีย นะครับ ไปเล่นกลางลานวัด มีคนมาเต้นโอ้ไฟพึบพับพึบพับนี่มันคักครับ พอใหญ่ขึ้นมาก็นะครับก็อยาก เข้ามาเฮ็ดเกษตรนะครับตอนนี้ผมก็รับราชการเป็นทหารเรือนะครับ นะ โดนแล้วล่ะครับโอ้ เป็นนักเรียนจ่ารุ่นสี่สิบนะครับ รุ่นที่หกสิบแปดปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็รับราชการมาโดนเติบแล้วนะครับ ก็ยังบ่ทันได้มีอย่างพอสมควรหรอกครับนะ ก็ใครเนี่ยมี เมียมีลูกนะครับมีพ่อมีแม่นี่ล่ะว่า มาเบิ่งครับมาเบิ่งเกษตรของผมครับ อันนี้ก็คือนะครับแปลงผักนะครับที่ดัดแปลงมามีตะไคร้มีหยัง พอสมควรนะครับพอเอาไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับ พื้นที่นะครับ กับพื้นที่รับผิดชอบของเจ้าของ นะ มันบ่มีอย่างไรนะครับพื้นที่ตรงนี้มันมันเป็นดินเป็นดินทรายเป็นส่วนหลายนะครับติดทะเลนะครับเป็นทรายเข้ม มีสวนปาล์มหลายนะครับ เฮ็ดให้การปลูกพืชปลูกผักนี่มันค่อนข้างที่จะยาก นะครับ มันค่อนข้างที่จะยากนะครับ ตั้งใจนะครับ ตั้งใจอยากกลับไปเฮ็ดอยู่บ้านนะชัยภูมิบ้านเฮาบุราอำเภอบ้านข่าวนะครับ พื้นที่ครับขอเมียไว้แล้วนะครับเก้าให้นะบ้านย่างนาดีนะครับตำบลชีบนอำเภอบ้านขวาวจังหวัดชัยภูมินะครับ อยากไปเฮ็ดอยากลองเบิ่งนะครับลองเบิ่งจากตังเนาะนะเพิ่นว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาหนี้สินก็สิเบิดก็อยากเบิ่งนะว่ามันหนี้มันสิเบิดจักเทื่อบ่นะเป็นหนี้ก็โอ้ยรับราชการมาจากปีก็เป็นหนี้มาเท่านั้นแหละครับเกษียณไปก็ได้ใช้เบิดบ่บุนะก็อยากลองเบิ่งนะครับอยู่นี่พื้นที่ด้วยความจำกัดของพื้นที่แล้วก็พืชพันธุ์นะครับ ที่จะเอามาลงนี่มันก็จำกัดด้วยพื้นที่นะครับน้ำก็เป็นน้ำบ่อนะครับโอ้ตาน้ำของเพิ่นก็ดีขุดไปสี่ห้าเมตรนะก็มีน้ำแล้วครับก็พอได้ใส่ได้ล่ะครับอันนี้ก็มีตะไคร่นะครับตะไคร่เพิ่นก็ปลูกไว้แล้วล่ะนะครับตะไคร่อันนี้ชะอมผมเอามาลงไหมนะครับชะอมมันเกิดเพิ่นปลูกไว้บัดนี้มันมันบ่ได้รักษาแล้วมันอยู่ในป่านะครับก็ไปตัดมาเอามาเสียบเบิงใบก็บ่ทันได้ลินะครับได้ได้ลิใบมันออกนะลิใบมันออกอีกนะให้มันแตกยอดตอนนี้มันบ่ทันได้ติดก็ดีพยายามหดน้ำเซาแรงเซาแรงไปก่อนนะครับอันนี้เพิ่นเอิ้นต้นอีหยังก็บ่รู้เพิ่นกินมันคือไอ้ผักชีลาวบ้านเฮาแหมแกงอ่อมก็ได้ว่าเพิ่นว่านะเมื่อนั้นถ่ายไปนี่แมงกะเบี้ยมาจับเต็มเลยเลยครับนี่แมงกะเบี้ยบินแมงกะเบี้ยมันมักกินนี่บางส่งนะอันนี้ก็ผักชายาแม่นบ่ผักชายาแล้วด้วยเพิ่นเอิ้นน่ะผักผงชูรสบ้านเฮาเนี่ยเพิ่นยังค่อยเอิ้นผักผงชูรสมันนัวครับมันนัวต้มจิ้มแจ่วก็แซ่บต้มใส่มาม่าก็แซ่บนะเหมาะกับการต้มใส่มาม่าได้อยู่นี่นะครับก็พยายามขยายพันธุ์มันออกนะครับนี่มาเบิ่งต้นบักกูดย้ายของเพิ่นมาครับเพิ่นปลูกไว้สามต้นก็ย้ายออกมาให้มันถึกแสงถึกแดดนะได้รับพลังงานแสงอาทิตย์รับ ยู วี ว่าซั่นนี่นะครับนี่สามต้นนี้สามต้นนี้ถ้าใหญ่นี่โอ้กินกันเบิดบ้านเบิดเฮียนนะครับกินก็บ่เบิดนะครับได้ขายพุ่นละถ้าเพิ่นบ่ลกทิ้งเนาะอันนี้ก็ต้นชะยาอันนี้เป็นแปลงผักนะครับแปลงผักที่เพิ่งปลูกได้ประมาณสามสี่มือถึงมั้งนะครับขุดเลนๆครับพื้นที่มันก็มีจำกัดก็เป็นขี้ดินทรายปุ๋ยตอนนี้ก็บ่ทันได้ใส่หยังนะครับก็เอานั่นแหละเอาดินเผาถ่านนะครับมาห้อยก้นเบิงนะครับแล้วก็ไปเอาหญ้าคาซับซับซับมามาปลูกนะครับมาปลูกมันไว้ เนาะ อันนี้ก็ต้นชายานะก็หลายต้นอยู่เป็นสิบต้นครับ นะครับก็แซมสลับกันไปกับต้นบักฮุ่ง นะ ก็มีคนถามอยู่ว่าโอ้คือปลูกใกล้กันแท้อ้าย เอาพื้นที่เขามีเท่านี้เขาก็ปลูกเท่านี้แหละว่า มันเหลือต้นสองต้นกันยังได้กินเด้เนาะ กับตอนนี้เขาพยายามให้มันติดก่อนครับ หดน้ำเสาแรงใหญ่อีกน้อยก็เด็ดปลายมันหยิดยอดมันออกให้มันแตก นะครับมันสิได้เป็นพวงเป็นพุ่ม นะบักพริกก็มีอยู่ต้นเดียว เคยออกหน่วยได้เนี่ยออกมาสามสี่หน่วยแล้วนะครับ บักพริกต้นนี้ ครับเฮ็ดไปครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง นะ เอาไว้เพื่อมันโตมันใหญ่ก็สิได้ไปดัดแปลงใส่อยู่พื้นที่บ้านเฮา นะครับ จังว่านั่นแหละอยู่ไกลบ้านไกลเมืองมันก็ พอเฮ็ดได้นะครับเฮ็ดได้เท่าใดก็เท่านั้นล่ะก็ดีบ่ได้อยู่กินดอกว่า นะถึงเวลาก็สิได้กลับไป บ้านไปเมืองกลับไปเฮ็ดงาน นะที่ตั้งปกติ อันนี้ก็ต้นบักนาวเจ้าบักนาวหยังบุนี่บักนาวหรือบักส้มโอบ่รู้ นะแม่นบักนาวหรือว่าเพิ่นเพิ่นเอาปักไว้เนี่ยย้ายของเพิ่นมานะครับมันบ่ใหญ่นะ นะ ก็พอได้เบิ่งอันนี้ก็เฮ็ด เฮ็ดหม้องนอนเว้น บ่มีเวียกถ้ามื้อใดบ่เวียกได้พักจัก ห้านาทีสิบนาทีก็มาหานอนเว้นนั่งเล่น ตบยุงครับ นะ ก็พอได้พักเอาเปมาผูก กับต้นไม้นี่ละสองต้นนี่ละ ปลูกไปก็ตบยุงไปโอ้ยยุงหลายด้วย นะครับยุงหลายมันเป็นยังค่อยหลายเพราะว่า มัน มันเป็นป่าไม้นะครับมันเป็นป่า นะ อันนี้ก็ เผาถ่านเอาไว้ใส่นะครับ ก็บ่ได้เผาโดนแล้วล่ะก็เผา พอได้ก็ สอบสองสอบนี่ครับพวกไม้ตายไม้หยังนะครับเป็นถ่านดี นี่อันนี้ก็ มาเก็บทีหลังครับ ก็เป็นถ่านดีเด้ ย่างหมูนี่ ใส่ถ่านทีเดียวนี่ กินจนอิ่ม ถ่านของเขาดีนะครับ ก็นี่แหละไม้ซุ้มไม้ตายไม้หยังนี่แหละ อันนี้มาเบิ่งฮังผึ่งฮังผึ่งที่เพิ่น ไปนั่นมานะเพิ่นก็ บ่เอาฮังบ่กินฮังมันเนาะครับ มีแต่โอ้ฮังใหญ่เด้ ครับเพิ่นบ่กินฮังมันเพิ่นก็ ให้ก็ตอนแรกว่าได้กินนั่นแหละบัดนี้ บ่จักสิเฮ็ดหยังกินดี นะให้มาแต่ฮังบ่ให้น้ำผึ้งเนาะ บ่รู้สิไปจิ้มหยัง นะครับ มื้อนั้นก็เลยลอยเข้าไปหาเบิ่งในป่า ก็ได้ฮังมิ่มมา หัวน้ำใหญ่อยู่ครับ หั่งมิมมา ก็กินจิ้มกับหั่งมันนี่แหละ นะครับแซ่บ ไข่เนี่ยเป็นยาด้วยครับ เอา บักนาวบีบจวดใส่ก็โอ้ย ชุ่มคอ นะมื้อนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเด้อนะถ้า อยู่ใน YouTube นะครับ YouTube กับเป็นนะครับ จ่านาจ คนเดิมนะครับจ่านาจ คนเดิม นะในส่วนของกลุ่ม Facebook ผมก็สิลงไว้ในส่วนของ ชุมชนการเกษตรที่ยั่งยืนตำบลชีบนนะครับ นะ เราค่อยมาติดตามกันว่ามันใหญ่หรือบ่ใหญ่ นะครับ เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ